สวัสดีครับ ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะครับ นายโพธิยังเกาะติดอยู่นะครับ
มันคืออะไรนี่ไอ้ไอ้มันคือ
ทนายน่าจะมาถึงแล้วนะ
มาถึง
นี่ครับรถทนายนะครับ คันนี้น่าจะเป็นรถทนาย มาแล้วมาแล้ว รถ จอดนี้เลยพี่ ข้างๆเลยครับ
นี่เคลียร์ทางให้นะครับ
อ๋อนี่มีนี่
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่คันนี้แหละ
โมเมนหมายถึงเปิดออกมาน่ะเมียนทนายวะ
เนี่ย ถอยถอย นี่นะครับสถานการณ์ล่าสุดที่สภนะครับ ตอนนี้ นักข่าว เต็ม YouTube ก็เต็ม อ๋อเข้าล็อกนู้นตรงนี้ให้ลุง ฮะ ก็ได้
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
อ๋อ
นี่ครับจ่าก็มาครับจ่าก็มานะครับทุกท่าน
เกาะติดนะครับ วันนี้เรามาให้กำลังใจนะครับ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดนะครับ เดี๋ยวพี่
ตกแรงนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้พายุเข้านะครับพายุเข้า พายุเข้า
อะไรก็น่าจะ
สภ.กกตูมนะครับนี่ครับก้อนเมฆล่องลอยเต็มนะครับ
ฝนตกนะครับ
อ้าวยอดสวัสดีครับ โอ้ครับหมอลำก็มานะวันนี้ที่ต้นอ้อคนสวย
ทนายนะ ที่ทนายยังไม่สามารถลงจากรถได้นะ
เดี๋ยวรอรอลุงมาก็ลงพร้อมกัน
ตรงโน้นให้นักข่าวตากฝนได้เหรอ
โอ้กล้องกล้องก็จะมีหน้าหุ่มนะ
ต้องนักข่าวตากฝนได้เลย
ซูมซูมชัดเจน
ซูมซูมซูมน่าจะโดนจากอาร์ตใจเอ็มแล้วตอนนี้ใช่ไหมเราพรางตัวเราพรางตัว
ลองลองลอง แม่ยุให้ผมเอาโทรศัพท์ไปจับ
นี่ครับล่าสุด หมดว่าขึ้นบ่
โอ้โหเดี๋ยวแต่ ตั้งสติ
นี่นะครับ อ้าวหยุดแล้วหยุดแล้ว
นะครับล่าสุดนะครับ คืบหน้าเดี๋ยวขึ้นมาแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ
เนี่ยอาร์ตข่าวด่วนข่าวด่วนเอาเอายาวไปหน่อยนี่ครับทีมงาน YouTube เราก็มาให้กำลังใจนะครับ ทุกช่องต่างไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ สื่อใหญ่ก็มีช่องแปดแล้วก็สามสิบสี่นะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้ นี่นะครับ
ทดสอบเน็ตกันเลยว่า
อาร์ตโยนหินถามทางอยู่ครับตอนนี้
สามนาทีก็พอได้อยู่
ก็น่าจะมาไล่เลี่ยกันนะครับ
นี่กัปตันเช็คข่าวแล้ว
อ้าวทนายมารถลุง
อ่า ทนายมาลดลง
อ๋ออันนี้อันนี้น่าจะเป็นทีมงานของทนาย
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็นรถ
FC บอกว่าทนายมากับลุง
ของท่านทนายแต่ท่านทนายน่าจะมาคันนู้น
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่น่าล่ะ
เขาไม่ลงเนาะ
เขายังไม่ลง
ใช่
เพราะว่าขับรถมานั่นเอง
ครับก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ก็น่าจะรออยู่
ห้ามกระพริบตานะครับ
โยนข่าว
ทุกวินาทีห้ามกระพริบตา
จ่าอิมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับถ่ายคลิปนะครับ
<laughs>
ก็จ่าอิมบรรยายให้บรรยายให้
เสียงจะแทรกเลย
บรรยายบรรยายให้ช่องเดียว
กัปตันสู้กัปตันได้ครับกัปตันเสียงหล่อครับ
โอ้ย หล่อไปหมดจนไม่เหลือเลยครับ
ตอนนี้ล่มส่วนตัวด้วยนะคะ
วันนี้พร้อมลุยครับพร้อมลุย ใส่เข้ากันนะ
นี่กัปตันต้องทำอันนี้ด้วยเอามาเอามาเสียบใส่กล้องร่มอ่าร่มเล็ก เห็นไหมเห็นเห็นไอ้ที่แก๊ปเขาเขาใช้กันเออเออในไหร่
โอเคเนาะนี่บรรยากาศล่าสุด เดี๋ยวเราเดิน survey เล่นนะฝนหยุดแล้ว โจเลยครับ นี่ครับพี่โจก็มานะครับ
อ้วนไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่อ้วนพี่ไม่อ้วน <laughs>
ดูดูเริ่มพุงเริ่ม
ตันตันใช่ไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ว่าอยู่หาไม่เห็น
ไม่เข้ามาเขา
หาปลั๊กหาปลั๊ก หาต้นนัก
ครับทำไมหาผมมีอะไรกับผมแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้อยากจะ อัดต้นฮัก
อ่ะไม่หยุดแล้วค่ะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว ตอนนี้นายโพธิก็เกาะติดโอ้โหมีพัดลมส่วนตัวด้วยพัด
อ๋อ
สายโมสายโม
ก็คือกลัวกลัวมันร้อนแต่ว่าไม่ได้เปิดดอกอากาศมันเย็น
โอ้โหนี่นะครับ
กันร้อนเผื่อเผื่อเผื่อแดด
ดี ไอ วาย นะครับนี่เขาเรียกว่า ดี ไอ วาย
อืม กันไว้ เป็นยังไงบ้างฮะลุงลุงมายัง หรือว่าหรือว่าไม่ได้ออกมาพร้อมลุง
น่าจะออก ออกมาก่อนเอ็มออกมาก่อนกับอาร์ตครับ
อ๋อออกมาก่อนใช่ไหม
โหพี่แดงนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้คือยศแค่จ้าว่าไม่ใช่นะคนละเพลง
โอ้โห พี่แดงเราโอ้โหสุดยอดมากนะครับ พี่แดงใช้การซูมอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวแซวใจ
นี่ครับอดิศรนะครับมาแซวแต่เช้าเลย
ทำไมได้ออกมาก่อนลุงครับไม่ได้มาพร้อมลุงเหรอ
ชุดล่วงหน้า
อ๋อชุดล่วงหน้าหน่วยลาดตระเวนเคลียร์ทางโอ้นี่ครับสุดยอดนะฮะ
ครับผมเคลียร์ทางเคลียร์ทาง
ดูแลความสะดวกตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะเห็นว่าตรวจตาเจอตำรวจอ่านอกเครื่องแบบสองนายนะฮะ
ใช่ครับตำรวจในของเข้ามาป้องกันพยาน
อ๋อนะฮะ
ปกป้องพยาน
นี่แหละฮะ เรามี
ลุงน่าจะมาแล้วนะ
ครับผม
เห็นรถแอดชิดแวบๆเมื่อกี้ เห็นรถแอดชิดแวบๆ
ไทยอินโดจีน
นี่ช่องใหญ่มาแล้วครับ
โอ้ข่าวอะไรเนาะนี่สื่อสารมวลชนไทยอินโดจีน
อ่ะลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ลุงมาแล้วนะ
ลุงมาแล้วนะครับเอาหันกล้องหันกล้อง
สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมช่องนายโพธินะตอนนี้ลุงก็มาแล้วนะฮะ
มีนักข่าวปิดท้ายมาด้วยนะครับ
โอ้ ลุงได้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ
โอ้ข้างหลังมีตาชาญนะครับน้าตาย ทนายอยู่ในรถ
หลายคันเลย
ยับเข้ามายับเข้ามา
ครับสวัสดีครับ
ทนายลงฝั่งนู้นนะครับ
นายลงฝั่งนู้น
มาแล้วครับมาแล้วนะครับ
ไปซ้ำญี่ปุ่นบอก
โอ้จำญี่ปุ่นบ่
ไปซ้ำไม่ยังบันนี้ ซ้ำก็ซ้ำ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ถามอะไรถามผมหรือป้าแตน
อ่าถามทนาย ทนายคะสรุปข้อหาที่จะแจ้งข้อหาวันนี้มีอะไรบ้างมีสองข้อหาหรือว่าหนึ่งข้อหา
มันเป็นแค่หนึ่งข้อหาครับคือมาตราแปดคือร้อยห้าสิบทวีกับแปดสามใช่ไหมมันเป็นแค่ข้อหาเดียวเพราะว่าแปดสามเนี่ยมันไม่มีโทษนะครับแปดสามเนี่ยเขาจะเอามาใช้เป็นข้อกฎหมายที่เอามาใช้เวลาที่มีคนกระทำความผิดร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเขาจะเอามาตราแปดสามเนี่ยมาใช้ด้วยครับแต่ว่ามันไม่มีโทษครับโทษก็ตามมาตราร้อยห้าสิบทวีเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะไม่ได้คุยเบื้องต้นไหมคะว่าหลักฐานอะไรจนนำไปสู่การแจ้งข้อหานี้
ในส่วนนี้ตำรวจเขาไม่บอกเราหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับทางคดีครับผม
อ่าฮะ
ตำรวจก็เก็บไว้เราจะไม่รู้หรอกว่าเขามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างวันนี้ได้เตรียมวงเงินประกันตัวหรืออะไรมาไหมคะจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็กังวลอยู่ว่าทางตำรวจจะมีการ ควบคุมตัวอะไรหรือเปล่านะครับ เราก็ยังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวอาจจะต้องขึ้นไปดูอีกทีแต่ว่าเตรียมเตรียมวงเงินมาครับผมบอกทางป้าแตนไว้แล้ว แต่ว่าจริงๆโทษมันน้อยนะ มันสูงสุดแค่คุกสองปีครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นคดีที่ที่ใหญ่ใหญ่ขนาดคุกสิบปีอะนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนหลักฐานที่จะแบบชี้ว่าป้าคือคนบริสุทธิ์ของเรามีหลักฐานอะไรบ้าง
เดี๋ยวก็อาจจะต้องถามตำรวจอะนะว่าเขามีหลักฐานอะไรบ้างเพราะตรงนี้เราไม่ไม่รู้อะครับผม อืมครับ